สวัสดีจ้าครับ วันนี้ตื่นแล้วครับยอดเยี่ยม จริงๆกูตื่นประมาณแปดโมงกว่ามั้ง แล้วก็ออกไปส่งเพลินเรียบร้อยแล้ว ก็คือเริ่มกิจกรรมยามเช้าด้วยการไปดูร้านป้าว่าร้านป้าเปิดหรือเปล่า แต่เขาปิดวันอาทิตย์ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่เปิด ก็เลยขับรถไปกินข้าวแกงที่ไอ้ตรงปั๊มใกล้ๆเนี้ยที่กูไปกินตอนที่ชาร์จไฟรอบที่แล้ว แล้วก็พาเพลินไปเอาซีแล้วก็ไปส่งเพลินที่ทำงาน แล้วก็กลับมานั่งตัดคลิปเมื่อวาน กูรู้สึกว่ากูอาจจะนะ กูอาจจะถ้ากูง่วงเร็วอย่างเงี้ยทุกๆวันบ่อยขึ้น กูอาจจะเปลี่ยนมาตัดคลิปตอนเช้ากลับไปเป็นลูปนั้นก็ได้ ซึ่งมันจะทำให้คลิปลงเลทนิดนึงนะครับ ก็แจ้งกันไว้เพื่อทราบ แล้วก็รู้สึกว่าอยากพูดเรื่องนี้ ก็คือกูรู้สึกว่าการทำคลิปทุกวันเนี่ยมันเป็นการไม่เน้นอะไรเลยเว้ย คือมองแง่หนึ่งก็คือมันเป็นข้อเสียอย่างหนึ่ง ก็คือมันทำให้คลิปช่องอ่ะมันสเปะสปะมันแบบบางทีมันก็จะเป็นเรื่องรถไฟฟ้า บางทีมันก็จะเป็นเรื่องแบบออกกำลังกาย บางทีก็เป็นเรื่องอาหาร บางทีก็ไปอยู่กับสนุกกับเพื่อน แต่ในขณะเดียวกันอ่ะ มันทำให้กูมีวินัยขึ้นเยอะมาก ไม่รู้ทำไมกูถึงอยากพูดเรื่องนี้ แต่กูอยากพูดเรื่องนี้ในวันนี้ คือวินัยของการตัดคลิป แต่ก่อนอ่ะ กูใช้เวลาตัดคลิปแบบเยอะมาก แบบกว่าจะเลือกช็อตนี้อะไรเงี้ย มันเน้นมาก แต่ เหมือนกูเคยเคยพูดไปแล้วมั้งว่ากูทำมันเพื่อกระตุ้นตัวเอง แล้วก็ทำให้มันตัดเร็วขึ้น ซึ่งมันตัดเร็วขึ้นจริง มันตัดไม่เคยเกินหนึ่งชั่วโมงละ หลังจากที่มัน stable มาในช่วงในช่วงสองเดือนในช่วงเดือนแรกดีกว่า เดือนแรกที่ทำย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีที่แล้ว เอ้ย สองปีที่แล้วดิ เออ ประมาณนั้นนะ เกือบสองปีที่แล้ว ช่วงนั้นนะ ตัดช้ามาก ก็คือยังตัดด้วยสเกลเท่าเดิมประมาณชั่วโมงครึ่ง วิดีโอ vlog ที่ใช้เวลาประมาณถ่าย มีฟุตทั้งหมดอาจจะไม่เกินสิบนาที ซึ่งกูรู้สึกว่ามันช้า จนก็ improve มาเรื่อยๆ จนเวลาที่ไวสุดก็คือสิบเอ็ดนาทีมั้ง ก็คือตัดเสร็จหมด สิบเอ็ดนาทีรวมดูแล้วด้วยนะ รวมแบบตัดที่เสร็จแล้วนั่งดู แล้วแบบแม่งดัน perfect อย่างเงี้ยก็ได้ แต่ยังไม่เคยได้เลขตัวเดียว ยังไม่เคยได้ห้านาทีเก้านาที คือกูจะ คือถ้ามองในมุมที่แบบว่ามันไวอ่ะ กูจะต้องใช้เวลาในการตัดประมาณแค่สามนาที รวมทำเอฟเฟกต์อะไรทุกอย่างแล้ว ใส่เสียงใส่เหี้ยอะไรหมดละสามนาที และอีกประมาณหกนาทีเจ็ดนาทีอย่างเงี้ย มีเวลาให้กูดู นั่งดู เออ ซึ่งปกติก็ถ้าใช้เวลาตัดรวมแบบนั่งดูด้วยก็ประมาณห้านาที เพราะว่าที่เราจะต้องนั่งดูเนี่ยก็คือเพื่อว่าเออสิ่งที่กูเรียบเรียงออกออกไป อุ้ยพูดอะไรเนี่ย สิ่งที่กูเรียบเรียงออกไปเนี่ยมันโอเคหรือเปล่า อะไรของกูไม่รู้เมื่อกี้ นั่นแหละ อยู่ๆก็อยากพูดเรื่องนี้นะครับ วันนี้มันก็เป็นวันสบายๆวันหนึ่ง ก็เลยคิดว่าดีถ้าจะแชร์เรื่องนี้นะ แล้วก็ไม่รู้ว่าใครจะได้รับผลประโยชน์อะไรยังไง แต่ว่าปามึงได้ผลประโยชน์แน่ๆถ้ามึงกลับมาดู มึงจะรู้สึกว่า อ๋อ จุดนี้มึงทำแบบนี้ได้นะ เข้าใจปะนั่นแหละ แล้วก็เออมีโลกิเมื่อวานที่พูดถึงแล้วก็ยังไม่ได้ดูเดี๋ยวจะดูซะหน่อย เออวันนี้เจ็บยังเจ็บขาอยู่นะจากเมื่อวาน ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นจากที่ไปตีแบดหรือเปล่า แต่ว่ากูลงไป game แรกอะแค่กูเดินนึกกึกกูก็เจ็บแล้วนะ ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นที่ว่ายน้ำถ้าสมมติว่าเป็นที่ว่ายน้ำเพื่อนบอกว่าปาล์มอาจจะต้องใส่สนับเข่า safety เข่าสำหรับการว่ายน้ำมันมันมีเหรอวะ แล้วมันต้องใส่เหรอวะแต่ว่าก็ช่างมันเถอะนะ เดี๋ยวรอ render คลิปแล้วเดี๋ยวอัพคลิปนะครับ อีกแป๊บหนึ่งก็อาจจะไปดูโลกิ <sighs> ไปพักผ่อนชิวๆ ว้าวกันมาเจออีกทีก็คือตอนนี้
อ้าว
<laughs> เมื่อกี้กูแกล้งให้เพิร์นพูดไปคลิปหนึ่ง <laughs> แล้วเพิร์นก็โฟโฟไม่หยุด <laughs>
จริงๆ
อย่าเอาเดี๋ยวเราเพื่อนๆมาก่อน
ก็เหมือนเล่าแล้ว
อ่ะ ยัง <laughs> โอ้ยอยาโอ้ย อ่ะเขา ตอนบ่ายหลังจากที่ส่งเบอร์เสร็จที่กูอัดคลิปอ่ะกูก็เล่น Fall Guys กูชนะด้วยตาหนึ่ง <laughs> อย่าเพิ่งกวนดิเอ้ยแต่ว่าชนะเนี่ยคือชนะแบบนี้นะก็คือไปเล่นสี่คนมันเล่นยากมากสี่คนเนี่ย
กักนี่หว่าช่วงนี้ไม่เมื่อกี้ไม่บีบ กักไปเล่าเอง
<laughs> แล้ว แล้วก็ชนะเพิร์นไม่เล่าเมื่อกี้เพิร์นไม่ได้เล่าอยู่ไหนมีคลิปไหน
มีมาพูด ป๊อปกักแล้วหาไว้เล่าเอง
<laughs> เออนั่นแหละแล้วก็อะไรวะหลังจากนั้นอ๋อตอนแรกกูตั้งใจว่าจะไปซื้อปาท่องโก๋ให้เพิร์นใช่ไหมแล้วทีนี้คือไอ้ร้านมันปิดม้าแม่งบอกว่าร้านปิดว่ะมึง แล้วก็แบบเซ็งแหละตอนแรกแต่แบบม้าก็ม้าหมายก็ช่วยหาร้านแล้วก็จนไปเจอร้านนั่นแหละยอดเยี่ยม แล้วก็จอดรถอะไรไปเดินซื้อข้าวนู่นนี่นั่นเออเจอหมูปิ้งร้านยอดเยี่ยมด้วยแต่ว่า ยังไม่ดีเท่าไหร่อืมยังยังไม่โดนยังไม่โดนสำหรับกูนะแต่ว่าเป็นหมูปิ้งวัยเด็กนะคือถ้าสมมติว่าอยู่ตรงหอเราอะฮัลโหล
เนื้อหานี้มันไม่มีในตอนแรกที่บีบกัน
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
มันจะหลับแล้วเนื้อหามันไม่มี
ก็ก็คือถ้าสมมติว่ากินอยู่ใต้หอทุกวันเนี่ยก็คงจะกินนะหมูปิ้งอะไรแบบนี้เออเสียดายนะหมูปิ้งหอเราอะจำได้ป่ะไอหมูปิ้งตอนเช้าที่ปามบอกว่าอร่อยอร่อยอะไรขำอะไรอะ
ภากิจจังอ่ะ
หมูปิ้งตอนเช้าที่มันอร่อยอร่อยอะมันเขาเขาเลิกขายไปแล้วที่เตาถ่านอะเอ้ยมันนานแล้วนะเขาเขาบอกเพลินแล้วนี่เสียดายหมูปิ้งเจ้านี้คือแบบหมูปิ้งที่สามารถกินได้ทุกวันจริงแม่งแบบเป็นหมูปิ้งเตาถ่านที่แบบหอมแบบสุดยอดเลยอ่ะนั่นแหละแล้วก็ว้าไปตอนเย็นก็ไปรับเพลินแล้วก็เออกูอยากกิน Cheddar Grill จริงๆอยากกินมาสองวันแล้วป่ะตั้งแต่เมื่อวานเพราะว่าไปส่งเพลินแล้วเห็น Cheddar Grill เพลินบอกว่าเพลินกิน Cheddar Grill แล้วกูก็อยากกินด้วย
keyword มันเกิดขึ้นใหม่เต็มเลย
ใช่แล้วก็หลังจากนั้นก็เลยโอเคเอาน้ำเต้าหู้แล้วก็ซื้ออ้อกูซื้อหนังไก่กลับมากินด้วยกลับมากินกับเพลินแล้วก็เนี่ยนั่งชิวๆวางแผนว่าพรุ่งนี้จะไปเที่ยวแต่ว่าที่ไหนน่ะเหรอฉันไม่บอกไว้เจอกันพรุ่งนี้ อ้าวไม่พูดเหรอไอสิ่งนั้นที่คุณชอบพูดอะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชม
ไม่ใช่อะไรอะ
คนตายแล้วไม่พูด
ฮัลโหล ฮัลโหล
อย่าลืมนะเป็นกำลังใจให้ปอมปอมนะอย่าลืมนะเขาเหนื่อยเขาเห็นปาล์มปาล์มอยู่หลังกล้องน้ำตาน้ำตาก็จะไหล
กดไลค์กดแชร์ <laughs> กดไลค์กดแชร์พูดสักที
เพลินก็ต้องฝืนฮึบคนที่ไม่อยู่ตรงเพลินนะไม่เห็นปาล์มตัวจริง
เขาไม่ เขาเขาไม่ไหวแล้วนะ
ไม่ไหวหรอกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เขาจะคัดแล้วนะ
subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้ปาล์มด้วยนะขอบคุณที่ติดตามรับชมเรา